มาถึงช่วงที่จะทำให้คุณสวยขึ้นได้อีก ดูดีขึ้นได้อีก กับผู้เชี่ยวชาญทุกด้าน เรื่องความสวยความงาม และบุคลิกภาพให้มีความมั่นใจ เพื่อให้ทุกความสวยเป็นไปได้ Make a Wish
จะเคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง และพอได้ยืนข้างบนที่สูง ฉันก็ได้รู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล
ผู้ที่จะมา Make a Wish ในวันนี้ก็คือ คุณ Dear นักร้องประกวดเสียงดีที่ผ่านเวทีใหญ่ ๆ มามากมาย ที่สำคัญก็คือยังทำงานกลางคืน โดยการใช้พรสวรรค์นั่นก็คือเสียงนั่นเอง แต่เนื่องจากเขาทำงานและนอนดึกไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง จึงทำให้เกิดทั้งสิวอักเสบ และอุดตันบนใบหน้าเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้า เขาจะต้องขึ้นประกวดร้องเพลง บนเวทีใหญ่นี้ด้วยนะสิคะ
ปัญหาใหญ่ของผมในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องสิวนะฮะแล้วก็บริเวณที่เป็นมากที่สุดก็คือสิวบริเวณช่วงกรามทั้งสองข้างของหน้าใบหน้าผมนะครับคือจะเป็นสิวเป็นสิวเม็ดใหญ่แล้วก็หายยากแล้วก็อักเสบเป็นอย่างแรงซึ่งบางครั้งเนี่ยมีอาการเจ็บนะครับ
วันนี้นอกจาก Make a Wish จะดูแลเรื่องใบหน้าให้กลับมากระจ่างใสไร้สิวแล้ว เรายังจะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ Dear ด้วยการแต่งตัว เพราะทีมงานยังรู้มาว่าเขาไม่มั่นใจในรูปร่างที่เล็กจนเกินไป ดังนั้นมาติดตามชมในช่วงหน้านะคะ ว่าเมื่อเขาได้รับการดูแลในทุกๆด้านกับช่วง Make a Wish ของเราแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง กลับเข้าสู่ Make a Wish กับการดูแลทุกเรื่องความมั่นใจให้กับคุณ Dear นักร้องเสียงดี การขึ้นเวทีประกวดที่จะถึงในอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ ขั้นตอนแรกคุณหมอจะมีวิธีการแนะนำและรักษาเรื่องผิวหน้าของคุณ Dear ว่าอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเชิญนั่งเลยครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อ Dear ครับผม
น้อง Dear นะครับผมน้อง Dear มีปัญหาผิวหน้าที่กังวลใจเรื่องไหนที่อยากให้หมอช่วยดูแลครับ
สิ่งแรกเลยนะครับที่เป็นจุดใหญ่ของผมเลยคือเป็นสิว
ครับผม สิว
แล้วหายยากมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่มันเจ็บใจยิ่งกว่านั้น <laughs> คือพอสิวหายไปแล้วเนี่ยมันเป็นรอยดำ
ครับ เรื่องของสิวอักเสบเนี่ยคงต้องใช้ยาฆ่าเชื้อสิวทานร่วมกันเพื่อให้มันหายอักเสบไวขึ้น
ครับ
แล้วก็ ที่มันกำลังบวมๆเจ็บๆอยู่หลายเม็ดเนี่ย หมอจะฉีดสิวให้มันยุบลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็พวกรอยพวกสิวอุดตันที่กำลังจะขึ้นเดี๋ยวหมอมีทรีทเมนต์นะครับซึ่งจะช่วยขจัดปัญหาเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ ทำให้มันดูดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว
ครับ
นะครับจะมีทั้งทรีทเมนต์และก็เลเซอร์นะครับนะ
อืม
ช่วงหน้าเขาจะดูดีและหล่อขึ้นมากแค่ไหนก็ต้องติดตามชมนะคะ กลับเข้าสู่ Make a Wish กับการดูแลทุกเรื่องความมั่นใจให้กับคุณ Dear นักร้องมากความสามารถกับ 3 สัปดาห์ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีการประกวดร้องเพลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณหมอจะมีวิธีการแนะนำเรื่องผิวหน้าของคุณ Dear ว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
น้อง Dear นะครับก็เป็นตัวแทนของคนไข้ที่วัยประมาณ 20 ต้นๆนะครับซึ่งตามประวัติที่เล่ามาเนี่ยด้วยความที่มีปัญหาเรื่องของต้องนอนดึกนะครับมีอาชีพเป็นนักร้องต้องแต่งหน้าบ่อยๆเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาสิวขึ้นมาได้นะครับการรักษาก็คือหมอจะใช้เป็นตัวยาปฏิชีวนะเข้าช่วยนะครับทั้งทาแล้วก็ทั้งรับประทานเพื่อให้ลดการอักเสบของสิวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราจะมีทรีทเมนต์นะครับซึ่งช่วยยับยั้งการเกิดขึ้นของสิวรวมถึงเราใช้เลเซอร์นะครับมาทำการรักษาเพื่อขจัดกับรอยสิวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยครับ
ช่วงหน้าเขาจะดูดีและหล่อขึ้นมากแค่ไหนก็ต้องติดตามชมนะคะตอนนี้พักสักครู่ มาถึงช่วงสุดท้ายของการ Make a Wish คุณ Dear ที่ตอนนี้มีใบหน้ากระจ่างใสไร้ริ้วรอยและสิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มาถึงเรื่องการแต่งกายเราแนะนำให้เขาใส่เสื้อผ้าสีเข้มที่มีไซส์ใหญ่กว่ารูปร่างตัวเอง1ไซส์และใส่เสื้อผ้าหลายชั้นให้ดูตัวใหญ่และดู smart ยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่มีรูปร่างเล็กเหมือนคุณ Dear ควรใส่เสื้อคอวีเพื่อดึงดูดสายตาให้คนอื่นมองในแนวดิ่งเพราะจะทำให้คุณดูสมส่วนมากขึ้น ตอนนี้ได้เวลาที่จะได้เจอกับคุณ Dear ในมาดใหม่ ไปฟังความรู้สึกของเขากันเลยค่ะ
วันนี้ Dear รู้สึกดีใจมากเลยนะครับผมก็ไงก็ต้องขอขอบคุณช่วง Make a Wish มากๆเลยนะครับที่ทำให้ Dear ได้เปลี่ยนลุคใหม่ในวันนี้นะครับส่วนเรื่องผิวหน้าเนี่ยตอนนี้ Dear มีความมั่นใจมากเพราะว่าสิวที่เคยเป็นอยู่นะฮะตอนนี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้ว Dear พร้อมสำหรับการประกวดร้องเพลงเวทีต่อไปแล้วนะครับยังไงขอฝากท่านผู้ชมทางบ้านช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Dear ด้วยสำหรับเวทีต่อไปนะครับผมยังไงขอบคุณมากครับ
ทีนี้คุณ Dear ก็มั่นใจพร้อมกับการประกวดแล้วจริงๆ สัปดาห์หน้าเจ้าสาวที่ขาดความมั่นใจและอยากเซอร์ไพรส์เจ้าบ่าวในวันแต่งงาน เธอจะต้องทำอย่างไรบ้าง ติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะคะ